สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่น sniper แบบเกรียนๆฉบับ limit นะครับ limit ใช้ตลอดเลยแล้วผมลองเล่นดูแม่งเกรียนมากนะครับก็คือใช้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม คู่กับ เอ ซี แปดสิบ นั่นเองฮะแต่ว่ามันมีวิธีการเล่นอยู่นะถ้าเกิดว่าเราสับเร็วเกินไปเนี่ยเป้ามันอาจจะหลุดได้นะครับผมเคยลองสับแบบเร็วๆแล้วคือสับปืนเร็วแต่ว่า scope ยิงช้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แล้วกันในโซนฟรีสไตล์นะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับผมนะ มาเอา เอ ดับเบิลยู เอ็ม ก่อนเลยนะครับถ้าเราสับเร็วเกินนะท่านผู้ชมปุ๊บ เป้ามันอาจจะหลุดได้นะครับดูนะต้องต้องต้องตอนวิ่งปุ๊บ เห็นไหมเป้าหลุดเลย ปุ๊บ เห็นไหมเป้าไปไหนไม่รู้ถ้ามีตัวนั้นวิ่งมาก็คงไม่เจอ ดูนะ เฮ้ยเม็ดเดียวตุยหมดแล้ววะเฮ้ย เห็นปะเป้าจะหลุดแบบนี้ถ้าเราสับเร็วเกินนะ นี่เป้าจะหลุดแบบนี้เห็นปะ วิธีการสับนะครับเราต้องสับแบบว่า สับ ยิงโป้งปุ๊บสับมาปุ๊บ ยิงโป้งปุ๊บสับมาปุ๊บ เพราะว่าปืน เอ ซี เนี่ยเป็นปืนที่ลั่นไวอยู่แล้วทุกคนดูนะ ยิงโป้งสับมาปุ๊บ ยิงโป้งสับมาปุ๊บ โป้งตาย โป้งสับแล้วค่อยสโคบยิง โป้ง สับมาแล้วสโคบยิง เห็นไหมแบบนี้มันจะเล่นง่ายทุกคนแล้วก็แบบว่าตุยไวด้วยโป้งสับยิง นะวิธีก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ เข้าใจไหมพอเข้าใจอยู่เนาะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมอย่าสับเร็วเกินอย่างไงศัตรูก็ตั้งไอวอลไม่ทันอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะมันครับมันเล่น snipe สูตรนี้แม่งโคตรมันแล้วก็โคตรเกรียนนะครับยากที่จะป้องกันนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันแล้วกันนะฮะ
Okay.
ถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง Richman Shop เท่านั้นครับเติม Free Fire โคตรจะถูกฮะเริ่มต้นเพียงแค่สิบสองบาทเท่านั้นมีทุกแพ็คทุกราคาให้เติมแถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ยหลังเติมมีเงินคืนนะเพื่อที่จะสะสมนะครับเอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีกอยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับมีทีมแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมกันที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
เพื่อนพาโดดไหนครับเพื่อนเพื่อนพาโดดเมืองนารูโตะเมืองนี้ก็มีดีอยู่อย่างหนึ่งนะคือมันปั๊มคิวได้พอตุยปุ๊บมันได้เกิดใหม่ทันทีแต่ว่าเกิดได้แค่รอบเดียวนะครับผม มีตัวลงกับเราด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น sniper ฉบับ limit นะครับแบบกินเกียนเกียนมากผมลองเล่นแล้วโคตรมันอ่ะเหมาะกับคนที่ฝึกเล่น snipe ใหม่ๆ
Okay.
เพราะว่าผมก็เล่น snipe ไม่เป็นนะตอนแรกแล้วเพื่อนพาโดดอะไรวะเนี่ย โอ้เฮียละไม่ถึงด้วยเรามีคนลงข้างหน้า กูตุยว่ากูตุย
ได้ปืนแล้ว
โอเค บายไอ้เหี้ยคิดว่าวิ่งได้น้ำเนี้ย มาแล้ว ลูดหัวแม่งให้ก่อนเลย ตายหนึ่งตัวไม่สวย เฮ้ย ลองซ้ายลองซ้าย ได้ เอส เค มานะทุกคนนะเฮ้ยมีมีมีเสียงซ้ายซ้ายซ้าย อุ้ย เอส เค เอส ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
Double kill.
แต่มันแรงเป็นบางทีอะ <laughs> บางทีก็ไม่แรงมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย ถึงกระดาวเลยเพื่อนกู เอาเราไม่ได้เกิดด้วยเอา น่าจะตุยสองรอบแล้วแต่คนนี้เบอร์สาม หมดใจหมดแล้วนะทุกคนนะเราต้องเล่นระวังระวังตุยไม่ได้แล้วมีตัวมา ตัวสองเม็ดเว้ย ซ้ายไม่กำลังซ้ายเพื่อนลองซ้ายเดี๋ยวเราตามตัวนี้ตัวนี้โคตรเจ็บ ผมให้เม็ดเดียว แก่นตากุระไป เอาเฮียไม่ได้ดักตรงนี้หรอ อ่านเกมขาดไปละ อ่านเกมขาดไปละผมอะ โอ้ยหัวแตก
Triple kill.
สามคิวครับน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า วิ่งมาทางข้างหลังอะเนี่ย โอ้โหเนี่ย เอส เค เอส เข้าหัวเม็ดละร้อยกว่าเจริญเจริญซื้อเปลี่ยนปืนเลยแล้วกันนะ ขอเป็น เอ สี่ แล้วกันครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้นี่แรง แรงแบบต่อเนื่องเราไป หอนาฬิกาอะไรก็แล้วกันนะครับ ดูดน้ำผิดทิศเลยเนี่ย มีตัวปะไม่หอนาฬิกาไม่มีตัวเลยเหรอ แต่ว่าข้างหน้ามีวงเหยียบครับนี่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ อันนี้เป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม วาย ด้วยนะครับจะยิงแรงกว่า เอ ดับเบิลยู ปกตินะทุกคนแต่มันก็พอๆกันอะผมว่าบางนัด มันแรงแค่บางนัด มา มานะครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม วาย ไม่มีเสียงปืนข้างบนข้างบนซ้ายมือ นี่ไงผมเห็นน้องสาวหนึ่งตัวมีรถมาด้วย ก็ดูเอาความเกลียน่ะ ไปไหนหรอเนี่ยสไนเรายิงไม่ได้ใช่ปะเราก็ใช้ปืนนี้ยิงก็ได้รถอะเพราะว่าเราไม่ช่ำไง
Dominating.
สำหรับคนที่ฝึกเล่นสไนใหม่ๆนะครับเอ้ย ปามาอีก
ขอบคุณนะ
เจอ
Unstoppable.
ดูดิมันจะกันทันได้ไงใช่ปะ ยิงปุ๊บสับมายิงเลยเอ้ย มีบนอีกน่าจะเหลือตัวเดียวป่ะทุกคนผมยิงไปสามแล้วใช่ปะ น่าจะเหลือตัวเดียวผมตามล่าแม่งเลยละกัน มันมันจะใส่กันนะใช่ปะถ้ามันใส่กันไม่น่าจะใช้ตัวเดียวแล้วแหละตีใหม่ครับตีใหม่ เข้าเลยเพื่อนเราครบให้เราขึ้นเต็นท์ก่อน แล้ว เบ้ง เว้ยโดนลัดตัวหน้าตัวตา ผมมาดิ ลงไป ไว้ หมดปะ ยังดาวอยู่นะแต่ว่าเพื่อนเราเคลียร์เกือบหมดเลยเราผมซื้อกระสุน snipe ก่อน ดีเหมือนกันนะมันซื้อได้แบบซื้อได้ตลอด แต่เมื่อก่อนผมต้องใช้เป็นร้อยนัดนะเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มจะเล่นดีขึ้นแล้วสำหรับ snipe <laughs> ไม่ค่อยเปลืองกระสุนละ ปืนฮิวมาแล้วกันเป็นสายฮิว เป็นสาย support ให้เพื่อนเฮ้ยมีดาวเพื่อนน้องบนเหรอ นี่ผมขึ้นชาร์จแม่งเลย งัดไม่ขึ้น <laughs> งัดไม่ขึ้น สวยเพื่อนสวยไกลๆมีไกลๆมีทางไอ้ดอก เดี๋ยวนะ เม็ดเดียว เอ้าเม็ดเดียวเองเนาะ มันหลบได้อะแต่ตุยผมเอาเลือดไหลเร็วมาด้วยนะ วงเริ่มน้อยนะครับเหลือสิบห้าคนตอนแรกแม่งก็สิบห้าคนตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ยังเหลือสิบห้าอยู่ สี่จะตุยนะครับเดี๋ยว support ก่อน น่าจะโดนถังข้างล่างวะยังไงมีมีระเบิดอยู่ข้างล่างเจอ ยังโกงอ่ะสุดเนี้ย ผมก็เคยโดนนะเอาจริงๆผมก็เคยโดน เอ้ยบ้านหลังนี้ก็มีนะเพื่อนนะแนวแรกแนวแรก ระวังด้วยระวังด้วย ผมฟังอันนี้ไปก่อนแล้วกัน สองก็มีดาว เดียวเลยอ่ะ เอ ดับเบิลยู วาย เม็ดเดียว ยังอยู่ป่ะไม่รู้นะ มันไม่สั่นแล้วเพื่อนเคลียร์แล้วหรือเปล่า เคลียร์หรือยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าเหลือสี่คนสุดท้าย ขอให้เป็นตี้เดียวกันแล้วให้เพื่อนเราเข้าเดี๋ยวเราคอย cover แล้วเพื่อนโดนแล้วไง แล้วโดนแล้วไง ตรงไหนอ่ะ ซ้ายมีเพื่อนซ้ายมี ซ้ายมีหนึ่ง ว้าย เยอะเยอะสวยเพื่อนสวย thank you thank you ยังไม่วงเฉยเลยกู ไม่มีที่ซ้อมเกาะด้วย อุ้ยสองร้อยไม่ดาวสวยสวย กอแหก ผมวัดไม่ได้แล้วผมวัดไม่ได้แล้วตอนนี้ วงก็บีบไล่หลังครับต้องค่อยๆไปค่อยๆไป ตัวเฮียนี้ก่อน เอาตัวเฮียนี้ก่อนเอาตัวเฮียนี้ก่อนหัวแตกไปดิ มาดิวะ มัน ตรงนี้มันตุยหรือยังอะ เอ้า ชนะเลยนะ ชนะเลยนะ มันเอาจริงสูตรนี้ เล่นสนุกอ่ะท่านผู้ชมลองไปเล่นกันดูได้นะสำหรับใครที่ฝึกเล่น snipe ใหม่ๆนะครับ ตามที่ผมบอกเลยพอยิง snipe ปุ๊บสับ เอ ซี มา สับปุ๊บแล้วค่อย scope ปุ๊บยิงปั๊บเลยเพราะว่า เอ ซี เป็นปืนที่ลั่นเร็วอยู่แล้วนะครับยิงปุ๊บมันก็ออกเลยอ่ะ เอ ซี ยิง snipe ปุ๊บสับ เอ ซี scope ยิงปุ๊บยังไงก็ป้องกันไม่ทันนะครับโหดมากส่วนนี้ก็ลองไปใช้กันได้นะฮะโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ